สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับผมมาพา FC มาดู หัวลากของเราต่อหางนะครับ ต่อระบบยกดั้มนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะพี่น้องนี่ น่าจะหวานเจี๊ยบเลยครับ ฮะ มันเป็นสปริงอะเกาะน้อยๆนอกหาว่าถอดตัวนั้นออก
ต้องถอดออกเนาะเพื่อใส่ผ้าใบที่ยัง
เดี๋ยวดัดเหล็กเอาดัดเหล็กโค้งเอา แม่นเห็นว่าถูกมันถือได้มีสปริงอยู่ ว่าเป็นหยังดอก
เดี๋ยวเรากัน ไปน้ำไปน้ำ
ยกดำมึงยกดำมึงขึ้นไปยกดำมึง ตบลงมันยกขึ้น เอา เทสระบบครับ ยกดำครับ ยกดำมึง โอ้
เฮ้ยเอาจริงป่ะมันคือการตุกเด้
โอ้ ป๋า ป๋าเอาจริงป่ะป๋า ตบลงเลย
นี่อะไร ฮะรถตบได้นะ รถที่ดีเนาะ
นี่มั้ง
น้ำมันพ่อก่อน
พ่ออยู่ขาดสุดพอดีเบิดพอดีเลย
ถ้านี่ก็เติมยังไงนี่ก็ได้
บ่แม่น ว่างก็ได้เก็บฝากเก็บฝากก็มี นั่นละตัวนั้นเก็บฝากมัน
ต้องรีบก่อน เพราะสั่นเดี๋ยว
ตบลงมันยกขึ้นเด้อ
โซ่เฟือ
สายมันมาทันกลับ
ครับว่าได้
เอาขึ้นมันลง
แล้วว่าเป็นดีบอก
ว่าน่ะ โอ้ปลาเรา
อยู่อ่ะเดี๋ยวลุงเคยคนที่สอน
โอ้
เดี๋ยวลอง
สุดจัดครับพี่น้อง
ไปนะมา
ไป
เดี๋ยวให้พ่อ
ถอยเบรกดิเบรก เบรกบังพวงมาไล่ไหม เออ เออ โอ้ยป๋าเอ้ยป๋าอยากล่องครับ เออ <laughs> ไปแล้วครับ ว่าน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวยางไปส่องมึงมันขัดสายยังบ่แล่นแล่นแล่น ไปแล้วครับ ไปกับลูกน้องเพื่อนเนี่ยพุ่น โอ้ แม่งได้ยินแต่เสียงวะ ไปเลยบนปลาผม ไปแล้วครับ พุ่นน่ะโอ้โหคือสายไปเล่นเขาสั่น ไปครับแม่งอาดาดเลยพี่เราจังบักสังครับ โอ้ยอันนี้ง่ายกว่าง่ายกว่าหลาย มาครับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงมาครับ จักรถเป่ารถหนักดอก เสียงนี่พาบ้านมาเลยครับ สงสัยน่าจะได้ตัดท่อออกครับพี่น้อง มันดังครับ มาครับโอ้ คือมากักเจ้าเนาะป่าเอ้ย เบรกอยู่ป่ะเนาะป่าเอ้ยเอาลูกเขยไปเนี่ยเด้อ ลูกเขยถ่ายอยู่ฟังพี่ครับลูกชายถ่ายอยู่ฟังพี่ครับ พุ่นน่ะ โอ้มาแบบรอๆเลยครับป๋าเหลาครับเองครับ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ เบรกอยู่วะ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ ยกดำมั้งยกดำมั้ง ตบลงตบลง
เป็นมวนอยู่
เออ เพิ่นได้การเพิ่นแล้ว
มันลุกเหยียบ
ไปกลับรถสั้นดังก็อีก
เออ ถอยสามเทียวะ
โอ้ โอ้ดำก็นิ่มเลยวะ เป็นไง
เนี่ยไหนสิมีงานหินมา
ลูกล่างลูกล่างก่อนเนาะลูกล่างซ้อมข้อก่อน โอ้ยาวครับพี่น้องพอมาใส่รถแล้วเกิดซื้อไว้ยาวครับ
ผมดักให้เพิ่ง
ว่าน่ะ
ว่าได้สองอ่าน
เอา เออยกดำสุดเลยแลกแววแนวมางัดเนี่ย ตัวไปลองกลาง ลองครับลองโอ้เศษปูนเยอะมากครับ เดี๋ยวดู
รถใหญ่มันขับรถหน่อยเนี่ยจ่าแห้งไงตัวเองดี
แม่นบ่เหยียบไปเล่นมาโมทรงโมไซ <laughs> ฟังที่เสียงก็พอแล้ว โอ้ดูครับยกดำแล้วถึงรู้ว่ารถเดิมครับพี่น้องเบิ่งว่ะ หางเดิมๆเลยมาร์กไม่ขยับเลยครับแม่ง ว่าเศษปูนเด้อแต่ว่าก็ล้างได้ครับนี่มันเป็นผงครับ ล้างได้อยู่ สวยเลยครับพี่น้องดูอะ สวยๆเลย พื้นไม่มียุบอะ ได้การครับ ตอนนี้ก็เอาแล้วห้อง
มันนี่ครับง่ายกว่าตัวไหนอยู่ตัวนั้นมันยาวเนาะ
ตัวนี้ง่ายกว่า บ่แต่ว่ามันนั่น แต่ว่าย่ำถอยย่ำหยังตัวนั้นถอยง่าย ม
เออั
นสามขั้นมันบ่ค่อยงอ
เออแมนยูแถวไอ้สัตว์สามขั้นมันสิงัดไว้มันสิถอยมันสิไปเรื่อย
ตัวนี้มันทำได้เหมือนไปเลยเด้
ตัวนี้นะฮักเท่าไหร่นู้นไปเร็ว
ยางไหมเดี๋ยวจะพูดนะ
เหลือหา ยังไม่เหลือหา
เมื่อมันก็มี
เบิดแล้ว
มันจะรักษา ว่าเอาเข้ามา
จานนะขอเป็นจาน
เออใส่มันไม่แน่แต่มันกูหูอยู่ว่ามันบ่อยากมาย้อนกูใส่มันนี่เลยบักภาค อืม
ยังไม่เหลือหา
ไปมันเลยกูจอดตาใส่เนี่ยโอ้ยเรียนหนี
ซื้อเขามาครับพี่น้องอันนี้ก็ยาง825ครับ คือบ่ปะ คือบ่
ห้อย
ไปแล้วบ่มื่น
เออถูกเอาถูกบ่ไปถูกไปเอง
เออเดี๋ยวข่อยจะไปเคลียร์ไปให้ดอกงานน่ะไปเลย มาตรฐานครับ เออยกแล้วก็ เคยสั่นตัวอีพอเนาะ
นี่แหละ งามแล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่องไหมเราวะ
เออเป็ดโมนึงว่าแม่นั่นอึ้งเผาเนาะทุบปุกอยู่
สั่นๆมาดิ
สั่นๆยุ่งสีหน้ามันเลียนไปมันสั่นแห้งหลาย
ไม่ได้ดอก นี่แหละ
ได้ส่งเลยเนาะ
นี่ อยากใส่ได้หลายเลย
เออบอกเขาว่าน้ำหนักมันหลายมันใส่ได้น้อยกว่าเขาอยู่
น้ำหนักหลาย
แต่ตามมันเขาเอาคุ้มเท
แต่ว่ามันแข็งแรงมันหนักพวกกระบอกพวกหยังมันนำ มันกระบอกมันใหญ่
ไงวะ มันขึ้นนิ่มของมันเนาะ
บ่ต้องเร่งเลยเหรอ ได้การเลยเนาะ
ไม่เราอะสุดซอยแล้วตอนนี้
สุดซอย
สุดซอยต่อไปเครื่องบิน
โก้ โก้บรรทานเฮา
โก้ปัญหา
ซื้อให้เบิดเฮา
เบิดเท่านั้นปีหน้ายามว่างจอดเฮ็ดสีเนาะตะ
แม่น อันนี้เขาก็ใส่ไปเรื่อย
ปีนี้ใส่ไปก่อนบ่ใส่ไปจนฮอดปีหน้าปูนหลุดเบิดพอดี
เดี๋ยวมันค่อยคู่ออกเรื่อย
เดี๋ยวมันคู่ออกไปเลย
ไม่แล้วตบท้ายสองเกียร์ขนาดไหนคู่
อ้ายใหญ่สุดเลยฟ้าได้รถไม่ได้ก็ตบนี่
ได้การเลยบ่ต้องให้หยังเลยบ่มีตะแกรงมีหยังเรียบร้อย
อืม
บ่ต้องให้หยังแล่นได้เลย สบาย แบกเต็มระบบ
บ่แบกไว้อยู่กับพี่เราบ่แบกบ่เคยแบก
บ่เคยแบกบ่เคยแบก
ตาม
ตามน้ำหนัก
ก็ บ่ตามกระบะตามครอบครัว
มาตรฐานครับ สวยไหมทุกคน
ยังไม่ได้ต่อกันอีกเสาสามใหม่อยู่ว่า
สงสัย ประมาณนี้ครับ เอามันดำมันลงเองหมอปะ
แม่นตบ
เหมือนมันขึ้นยังไม่สุดครับ บ่ลงดอก โอ้ ห้อยโตนหลุมบ่ว่าน้ำคือสะมาเลยว่ะ สงสัยโตนหลุมมาคักเติบบ่เนี่ย
เบาแน่เบาแน่
เบิ่งครับพี่น้อง
แม่น มันยาว
บอกใหญ่มากครับเดิมๆเลยครับถูกใจครับดู มาร์กเดิมทุกจุดเลยครับ ของสามมิตรแท้นะครับก็มีแค่คราบปูนนะที่มันจะมองดูเก่าๆนะแต่ว่าที่จริงก็คือเหล็กมันยังใหม่อยู่ครับ ดูอะพื้นยังสวยเลยครับ มีรอยนิดๆครับ นี่ด้านโค้งด้านข้างตรงเปี้ยครับ ไม่มีบิดเลยนะครับ ความยาว 8 เมตรนะครับ แจ๋วเลย ก็ถูกใจครับ ป๋าถืกใจผมก็ถืกใจนะ มันก็ว่าแหละครับ แจ๋วเลย เจ้าเมกาของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ งานลูกรัง 20,000 คิวครับ เจอกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแสดงให้ดูนะครับ บื้อ รถคอนเทนต์ครับพี่น้อง ไม่มีหยังหรอก ซื้อมาเฮ็ดคอนเทนต์ครับ ป๋าว่า โอ้ เดี๋ยวต้องเอา 700 คันนี้ไปเข้าร่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละ ไม่มีที่จอดครับ รถเยอะครับ มาตรฐานครับ โอเคครับพี่น้อง ก็ถือว่าระบบใช้ได้นะครับ ระบบยกดงยกดัมก็คือใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาดครับ นะครับ ก็ทำเองครับ เก็บงานเองนะครับ มีต้องแก้สายยกดัม เพราะว่าผมไม่รู้เนาะว่ามันกลับทางครับ ก็เดี๋ยวจะแก้มัน ตอนนี้มันเอาลงเป็นยกขึ้น ยกขึ้นเป็นเอาลงนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ได้ครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวใส่ตัว L หนึ่งตัวก็จบแล้วนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ